ประวัติการประปา
ในอดีตช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่ หนึ่งถึงสี่ ผู้คนใช้น้ำจากแม่น้ำทั้งอุปโภคและบริโภค และน้ำที่ใช้เสร็จแล้วก็ถูกทิ้งลงแม่น้ำและถูกตักขึ้นมาใช้ใหม่ค่ะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เสด็จประพาสประเทศฝรั่งเศสและได้เห็นการผลิตน้ำสะอาด เมื่อรัชกาลที่ห้ากลับมาไทยก็ทรงให้กรมสุขาภิบาลเป็นหน่วยงานสนองพระราชดำริในการนำน้ำสะอาดมาใช้ในเขตพระนคร
นั้นก็ได้ดำเนินการสร้างโรงงานผลิตน้ำ และแล้วรัชกาลที่ห้าก็ทรงเสด็จสวรรคต
รัชกาลที่หกจึงต้องเป็นคนเปิดกิจการแทน
การสูบน้ำดิบเข้าคลองประปา
ในสมัยก่อนใช้คลองบางหลวงเชียงรากในการนำน้ำเข้าสู่คลองประปา โดยมีประตูน้ำในการเปิดปิดเพื่อให้น้ำเข้าออกและส่งไปตามโรงผลิตน้ำต่างๆ แต่ในตอนนี้มีการขุดคลองเพิ่ม และโยงไปถึงโรงสูบน้ำดิบสำแล โรงสูบน้ำดิบสำแลจะมีเครื่องการตรวจวัดคุณภาพด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ และจะใช้ปลาที่ไวต่อสารเคมีอย่างปลาเสือสุมาตรา อายุ หนึ่งถึงสาม เดือน และจะถูกเปลี่ยนทุกๆหนึ่งเดือน และนอกจากนี้จะมีจุดหนึ่งที่คลองประปากับคลองบางหลวงเชียงรากตัดกัน จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่าไซฟอน โดยไซฟอนจะลักน้ำจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งโดยใช้หลักการแรงโน้มถ่วง และโรงผลิตน้ำสำแลจะส่งน้ำไปให้โรงผลิตน้ำสามเสน โรงผลิตน้ำบางเขน และโรงผลิตน้ำธนบุรี
ขั้นตอนแรก สูบน้ำดิบเข้าสู่คลองประปา และลำเลียงไปยังโรงผลิตน้ำประปา สูบเข้าโรงผลิต ผสมสารส้ม โพลิเมอร์ และปูนขาว จากนั้นเป็นการตกตะกอน โดยถังตกตะกอนจะเป็นรูปรังผึ้ง เพื่อทำให้ตกตะกอนเร็วขึ้น การกรองน้ำโดยจะใช้กรวดและทรายในการกรอง ใส่คลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค ใช้เป็นคลอรีนแก๊ส ถังเก็บน้ำใส เอาไว้เก็บน้ำที่ผ่านการกรองทุกขั้นตอนมาแล้ว สุดท้ายหอถังสูง เพื่อให้มีแรงดันน้ำแจกจ่ายน้ำให้ทั่วถึง กว่าจะได้น้ำประปาที่สะอาดให้เราได้ใช้อุปโภคและบริโภค ต้องผ่านขั้นตอนถึง เจ็ด ขั้นตอน และในแต่ละขั้นตอนก็ต้องใช้ทรัพยากรและต้นทุนสูง ฉะนั้นขอเชิญชวนให้พ่อแม่ทุกท่านใช้น้ำอย่างประหยัด ไม่ทิ้งขยะลงคลอง และรักษาแหล่งน้ำให้สะอาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ